สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งแล้ว ณัฐวุฒิ บก.ลายจุด ลั่น บ้านหลวง ประยุทธ์ เป็นกับดักแน่นอน ไม่ควรเข้าไป ณัฐวุฒิ เข้าใจเยาวชน ทะลุแก๊ส จี้รัฐบาลรับฟัง บก.ลายจุด หวั่นกับดัก ชวนร่วมขบวน มุ่งชนะทางการเมือง นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ อหต.อดีตแกนนำนปช.และนายสมบัติบุญงามอนงค์ หรือ บก.ลายจุด แถลงข่าวผ่านทางโซเชียลมีเดีย ถึงรายละเอียดเส้นทางกิจกรรมชุมนุมใหญ่ คาร์ม็อบ คอลเอ้าท์ ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงความกังวลเรื่องเหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับกลุ่มเยาวชนทะลุแก๊สที่แยกดินแดง นายณัฐวุฒิกล่าวว่าเราห่วงใยอยู่แล้ว เพราะแนวทางวัตถุประสงค์การเคลื่อนไหวไม่มีเรื่องนี้ พร้อมแสดงเจตนาโดยเปิดเผยว่าจะหลีกเลี่ยง ขอแสดงความหวังจากตรงนี้ว่าวันที่ 29 สิงหาคม ทุกอย่างจะเริ่มต้นและจบลงด้วยความสงบเรียบร้อย เราหวังใจว่าจะไม่มีการปะทะรุนแรง ไม่ว่าที่ใดก็ตาม และหวังว่าพลัง เนื้อหา สาระ หรือรูปแบบการเคลื่อนไหว ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ จะมีพื้นที่ในสื่อสาธารณะ หมายถึงประชาชนคนไทยและทั่วโลกได้อย่างเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น ผมเห็นว่านี่คือสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายต้องตระหนักร่วมกันว่าไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับฝ่ายใดก็ตาม ไม่ว่าประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ โดยหลักในสังคมประเทศที่เกิดเหตุปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่แทบทุกวันจนเกือบกลายเป็นเรื่องปกติ รัฐจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ จะเอาชนะประชาชนโดยการใช้กำลังกลางถนนเช่นทุกวันที่ผ่านมาไม่ได้เราเรียกร้องเสมอให้รัฐเปิดพื้นที่รับฟังของเยาวชนเหล่านี้มากขึ้น ให้รัฐปรับรูปแบบการปฏิบัติงาน ลดความรุนแรง ลดเงื่อนไขการเผชิญหน้ากับเยาวชนกลุ่มดังกล่าวให้มากขึ้นและชัดเจน นายณัฐวุฒิและว่าขอเรียกร้องอีกด้วยว่าให้นายกรัฐมนตรีหรือผู้ใหญ่ในรัฐบาลส่งสัญญาณให้ชัดว่าท่านไม่ประสงค์สิ่งนี้ เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติว่าจะต้องไม่ให้มีการปะทะใช้กำลังกับประชาชนอีกต่อไป เราเชื่อว่าถ้ารัฐมีความตั้งใจและจริงใจแก้ปัญหาความรุนแรงจากพื้นที่ดังกล่าวจะลดลงได้แก้ไขได้นายณัฐวุฒิกล่าวต่อว่าในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกดินแดงดังเช่นที่ตนเคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วว่า เราเคารพในหัวใจการต่อสู้ เราไม่ก้าวก่ายในการตัดสินใจที่ได้เลือกวิถีทางการต่อสู้ แต่เราเห็นว่าสถานการณ์เช่นนี้น่าห่วงใยทั้งในเรื่องความปลอดภัย ห่วงใยทั้งในเรื่องความสำเร็จจากการต่อสู้ว่าจะเกิดขึ้นได้จริงอย่างที่น้องๆคาดหวังตั้งใจหรือไม่อยากให้มีการสรุปประเมินสถานการณ์ถอดบทเรียนของกลุ่มน้องๆเองเพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดให้เกิดความปลอดภัยหรือแนวทางที่ลดเงื่อนไขในการปะทะอันจะนำมาสู่ความบาดเจ็บหรือกระทั่งการสูญเสียของกลุ่มน้องๆได้ในที่สุด เราไปก้าวก่ายไม่ได้เพราะเขาประกาศตนเป็นอิสระแล้วเราก็ไม่ได้แสดงออกว่ามาร่วมกิจกรรมแนวทางการเคลื่อนไหวที่เราจัดมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนายณัฐวุฒิกล่าว ด้านนายสมบัติบุญงามอนงค์กล่าวว่ายอมรับว่าเป็นปฏิกิริยาของน้องๆที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จึงหาวิธีการในการแสดงออกอยากให้เห็นว่าหากจะเอาชนะพลเอกประยุทธ์ชนะเผด็จการที่มีกองกำลังมีงบประมาณมีอาวุธทางสำคัญที่จะเป็นไปได้ที่จะชนะเราต้องชนะทางการเมืองก่อนหมายถึงการที่มีประชาชนจำนวนมากเห็นด้วยและเข้าร่วมการต่อสู้ทางการเมืองจึงกลายเป็นแนวทางหลักในการต่อสู้ของประชาชนแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ถูกใช้กำลังแต่รัฐจะไม่มีความชอบธรรมใดๆเลยหากกระบวนการเคลื่อนไหวด้วยสันติวิธีการใช้กำลังของรัฐต่อกระบวนการทางการเมืองที่ยืนหยัดสันติวิธีเช่นนี้ทำให้ความชอบธรรมทางการเมืองของรัฐตกต่ำและการเคลื่อนไหวของประชาชนได้รับความชอบธรรมมากขึ้นเรื่อยๆผมเข้าใจความรู้สึกน้องๆ ขอเชิญชวนให้มาร่วมต่อสู้ทางการเมือง โดยไม่เอาตัวเองไปเป็นเหยื่อให้กับฝ่ายรัฐใช้ความรุนแรงกับเรา ผมคิดว่าช่วงเวลาที่กำลังจะถึงใน2สัปดาห์นี้คือช่วงเวลาสำคัญ เป็นโอกาสลุ้นว่ากำลังประชาชนที่จะออกมาขับไล่ประยุทธ์น่าจะสร้างความสั่นสะเทือนอย่างแรง และพลังนี้จะไม่มีทางหายไป จะคงอยู่ไม่ว่าชนะหรือไม่ในรอบนี้ และรอโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งอยากเสนอให้ต่อสู้ทางการเมืองด้วยแนวทางสันติวิธี นายสมบัติกล่าว และว่า เนื่องภายในราบ 1มีบ้านหลวงของพลเอกประยุทธ์จึงเป็นการดึงดูดให้มวลชนจำนวนหนึ่งต้องการไปต่อล้อต่อเถียงซึ่งเข้าใจว่าต้องการไปตะโกนแต่ต่อมาก็วิวัฒนาการมีตู้คอนเทนเนอร์จึงเกิดการทะเลาะกับตู้คอนเทนเนอร์และเกิดเหตุการณ์จากนั้น1สัปดาห์เห็นชัดว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นกับดักหมายความว่าคุณจะไม่ได้อะไรจากสิ่งนั้นการถอนตู้คอนเทนเนอร์ลึกเข้าไป และล้อมตลบหลังไปจับน้องๆ ถึงขนาดถีบรถมอเตอร์ไซค์เขาขนาดนั้น ผมเห็นเป็นอื่นไม่ได้ คุณโดนแน่นอน หรือต่อให้ไปยืนหน้าราบ 1ได้ ผมก็รับรองว่ามีอีกแผนที่แมป 1 ลองจินตนาการ สมมุติว่าปีนเข้าไปในบ้านหลวงหลังนั้นได้ รับประกันว่าจะไม่เจอพลเอกประยุทธ์ และจะไม่มีผลต่อการลาออกของพลเอกประยุทธ์ สิ่งนี้จึงมีสภาพเป็นกับดัก แล้วก็เจ็บ เข้าไปแล้วก็ติดอยู่ ถอนออกไม่ได้ ด้วยรูปประการทั้งหลาย ผมจึงบอกว่าเป็นกับดักแน่นอน ไม่ควรเข้าไป ควรจะถอดบทเรียนเรื่องนี้ นายสมบัติกล่าว เมื่อถามถึงรูปแบบการชุมนุมหลังจากวันที่ 29 สิงหาคม ว่าจะมีการชุมนุมลากยาวต่อจากนั้นหรือไม่ นายณัฐวุฒิกล่าวว่าวันที่ 29 สิงหาคม จะอธิบายรายละเอียดให้ทราบ แต่จะมีการแสดงพลังเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ